แล้วนะครับในส่วนหนึ่งยังคงทำงานได้ต่อไป นะครับหลายๆวิชาชีพต้องนะครับขยาย การเกษียณอายุราชการนะเพื่อให้คนแก่ได้ทำงานต่อไปนะครับในญี่ปุ่นก็มีการเอาคนงานคนแก่กลับมาทำงานมากขึ้นในประเทศไทยจนถึงขณะนี้นะครับปริมาณคนแก่มีมากขึ้น แต่จนถึงขณะนี้รัฐบาลยังไม่มีนโยบายใดๆที่จะแก้ปัญหาเรื่องของประชากรที่กำลังน้อยลงเลยซึ่งเป็นเรื่องใหญ่ สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihok News นะครับ วันนี้ประเด็นที่น่าสนใจเป็นเรื่องราวของการต่างประเทศนะครับการต่างประเทศวันนี้ก็มีประเด็นที่น่าสนใจนะครับโดยเฉพาะความขัดแย้งของสหรัฐอเมริกา ตะวันออกกลางและฝั่งสหภาพยุโรปเป็นสำคัญ เริ่มต้นเด็กในอิสราเอลก็ ทำไหโบราณอายุ 3,500 ปีแตกนะครับได้รับเชิญไปดูวิธีซ่อมไห นะฮะที่พิพิธภัณฑ์ แล้วก็ไต้ฝุ่นชานชานตอนนี้ก็ปรากฏว่าอ่อนกำลังลงฮะ แต่ยังคงมีผลกระทบจากทางฝั่งญี่ปุ่น ไต้ฝุ่นชานชานที่มีความรุนแรงนะครับได้รับผล กระทบลดลงเป็นพายุฤดูร้อนแล้วแต่ยังคงส่งผลกระทบต่อการสัญจรทั้งทางเครื่องบินและรถไฟของญี่ปุ่นโดยยังประกาศเตือนภัยดินถล่มที่อาจจะตามมาเกิดขึ้นได้อีก นะครับในขณะที่ญี่ปุ่นก็มีการส่งแพนด้า2ตัว ไปรักษาความดันที่ประเทศจีน ญี่ปุ่นก็เตรียมส่ง2แพนด้ารีรีแล้วก็ชินชิน กลับไปยังจีนในปลายเดือนหน้านะครับเพื่อรับการรักษา โรค ความดันโลหิตสูงหลังจากที่เคยรับยามาแล้วปรากฏว่าอาการนั้นก็ ไม่ดีขึ้น ในขณะที่ติมอร์ตะวันออกจัดงานครบรอบ 25 ปีได้รับเอกราช จากนะฮะอินโดนีเซียนะครับก็การจัดงานครั้งนี้ อันโตนิโอ ตูเกเลสนะครับเลขาธิการสหประชาชาติและบรรดาบุคคลสำคัญร่วมงานฉลอง 25 ปีติมอร์ตะวันออกได้รับเอกราชจากอินโดนีเซีย ในขณะที่บราซิลก็มีการแบน X นะครับ ของอีลอน มัสก์แล้วหลังจากเมินคำสั่งศาล บราซิลเริ่ม เข้าสู่กระบวนการแบน การเข้าถึง X ภายในประเทศแล้วหลังจากอีลอน มัสก์ไม่ยอมระงับบัญชีผู้ที่เผยแพร่ข้อมูลเท็จ ทำตามคำสั่งศาลจนมีปัญหากับผู้พิพากษาศาลสูงสุด สำนักข่าวรายงานว่าบราซิลเริ่มมีการปิดกั้นการเข้าถึง X หรือชื่อเดิมว่า Twitter จากประชาชนกว่า 200 ล้านคนทั่วประเทศ หลังผู้เป็นเจ้าของอย่างอีลอน มัสก์ไม่ทำตามคำสั่งของผู้พิพากษาที่ต้องการให้ระงับบัญชีผู้ใช้บน X บางบัญชี เนื่องจากเผยแพร่ข้อมูลนะฮะเนื้อหาผิดกฎหมายของประเทศ นะครับผู้พิพากษาของศาลสูงสุดบราซิลออกคำสั่งให้ผู้ให้บริการอินเทอร์เน็ต ในบราซิลทุกเจ้าปิดกั้นการเข้าถึง X ทั่วประเทศเนื่องจากอีลอน มัสก์ไม่ แต่งตัวแทนนะฮะเข้าทางกฎหมายในบราซิลเพื่อสู้คดีภายในเส้นตายที่มีการ กำหนดนะครับมันก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นในขณะที่ทหาร ของรัฐบาลเมียนมานะครับจ่อขึ้นค่าไฟเท่าตัว เริ่มตั้งแต่ 1 กันยายน รัฐบาลของเมียนมาประกาศขึ้นค่าไฟกว่าเท่าตัวสำหรับ ทั้งครอบครัวและธุรกิจนะครับอ้างทำรายได้ไปพัฒนาระบบไฟฟ้าซึ่งมีปัญหาจนเกิดไฟดับไปหลายเมืองสำนักข่าวอิราวดีนะครับรายงานว่าเมื่อวันที่ 30 สิงหาคม กระทรวงพลังไฟฟ้าของรัฐบาลพม่าประกาศจะปรับขึ้นค่าไฟตั้งแต่วันที่ 1 กันยายนนี้โดยหลังจากนี้ครัวเรือน จะต้องจ่ายเงิน 50 จัตต่อหน่วยสำหรับค่าไฟฟ้า 50 หน่วยแรกและอีก 30 จัตนะฮะต่อหน่วยนับตั้งแต่หน่วยที่ 201 เป็นต้นไปจากเดิมค่าไฟสูงสุดอยู่ที่ 125 จัตต่อหน่วยเท่านั้น นะครับนั่นก็เป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นฮะอีกปรากฏการณ์หนึ่งที่น่าสนใจฮะปรากฏว่าเซเลนสกี้ก็มีการสั่งปลด ฟ้าผ่าผู้บัญชาการกองกำลังทหารของยูเครนเส้นเครื่องบิน F-16 ตก ประธานาธิบดีโวโลโดมีร์เซเลนสกี้แห่งยูเครนมีคำสั่งปลดนะครับ มีโคลานะครับออกจากตำแหน่งผู้บัญชาการทหารของกองทัพอากาศของยูเครนหลังจากเครื่องบิน F-16 ลำหนึ่งเกิดอุบัติเหตุโหม่งโลกจนนักบินเสียชีวิต คำสั่งดังกล่าวมีขึ้น1วันหลังจากที่กองทัพยูเครนแถลงยืนยันว่าเครื่องบิน F-16 ลำหนึ่งได้รับมาจากตะวันตกเกิดประสบอุบัติเหตุ ตกนักบินเสียชีวิตนะนักบินเสียชีวิตระหว่างที่กำลังตอบโต้การโจมตีของรัสเซียนะครับผู้นำยูเครนไม่ได้ชี้แจงเหตุผลในการสั่งปลดผู้บัญชาการทัพฟ้าครั้งนี้แต่ย้ำถึงความจำเป็นจะต้องปกป้องบุคลากรและปรับปรุงสายการบังคับบัญชาให้มีความเข้มแข็ง มากขึ้น เจ้าที่กลาโหมของสหรัฐอเมริการายหนึ่งก็ให้ข้อมูลกับรอยเตอร์ว่าอุบัติเหตุครั้งนี้ไม่น่าจะมีผลมาจากถูกรัสเซียยิงตก แต่อาจเกิดจากความผิดพลาดของตัวนักบินเอง หรือไม่ก็ความล้มเหลวของอุปกรณ์บนเครื่อง ซึ่งทั้งหมดอยู่ระหว่างการสอบสวน การได้เครื่องบิน F-16 ซึ่งเป็นจุดหมุดหมายสำคัญสำหรับยูเครนในการต่อต้านการรุกรานของรัสเซีย ที่ดำเนินต่อเนื่องมานานกว่า 2 ปีครึ่งฮะซึ่งตอนแรกตะวันตกก็จะไม่ยอมมอบให้ ในขณะที่ผู้โดยสารจีนนะจับเด็กร้องไห้ นะฮะขังห้องน้ำในเครื่องบินอ้างอากงอาม่านั้นก็มีการอนุญาตแล้ว ในขณะที่รัสเซีย ทิ้งระเบิดโจมตีอพาร์ตเมนต์ในคาคิฟมีคนตายกว่า 7 รายได้รับบาดเจ็บไม่ต่ำกว่า 77 คน ระเบิดนำวิถีลูกหนึ่งของรัสเซียพุ่งเข้าใส่อาคารที่พักอาศัยและสนามเด็กเล่นในเมืองคาคิฟของยูเครน ทำให้มีผู้เสียชีวิต 7 รายได้รับบาดเจ็บอีกไม่น้อยกว่า 77 คนท่ามกลางสงครามที่ยังคงดุเดือดไร้วี่แววการเจรจา ประธานาธิบดีโวโลโดมีร์ เซเลนสกี้นะครับระบุว่าหนึ่งในผู้เสียชีวิตเป็นเด็กหญิงอายุ 14 ปีนะฮะนายกรัฐมนตรีคาคิฟนะครับได้ประกาศทางเทเลแกรมก่อนหน้านี้ว่ามีเด็กคนหนึ่งเสียชีวิตในสนามเด็กเล่น อานุภาพของระเบิดทำให้อพาร์ตเมนต์สูง 12 ชั้น หลังนี้เกิดไฟไหม้อย่างรุนแรงยอดผู้เสียชีวิตเพิ่มเติมขึ้น 7 คนหลังมีการพบศพเด็กหญิงคนหนึ่งในซากปลักหักพัง นะครับในขณะที่เนเธอร์แลนด์ก็เล็งไม่ต่ออนุญาตให้กับชิปนะฮะมอบบริการหลังจากขายให้กับประเทศจีน รัฐบาลเนเธอร์แลนด์ดำเนินการ จำกัดการต่อใบอนุญาตนะครับ ของบริษัท ASML Holding นะครับผู้ผลิตชิปรายใหญ่ในการมอบบริการหลังการขายสำหรับอุปกรณ์ ผลิตเซมิคอนดักเตอร์ที่จำหน่ายให้กับประเทศจีน ตามรายงานของสำนักข่าวบลูมเบิร์กนะครับเมื่อวันพฤหัสบดีที่ 29 สิงหาคม ซึ่งมีการอ้างได้ว่ารัฐบาลดัชนะครับเผชิญแรงกดดันทางการเมืองจากสหรัฐอเมริกาให้ต้องทำเช่นนั้นบลูมเบิร์กอ้างแหล่งข่าวที่ระบุว่ารัฐบาลของนายกรัฐมนตรีดิชู รัฐบาลของนายกรัฐมนตรีนะครับ ของดิชูฟนะครับคาดว่าจะไม่ต่ออนุญาตบางฉบับสำหรับ ASML ในการบริการหลังการขายและจัดส่งอะไหล่ซ่อมบำรุงให้กับจีน หลังจากที่ใบอนุญาตนั้นหมดอายุลงในช่วงสิ้นปี มาตรการดังกล่าวคาดว่าจะ ครอบคลุมถึงเครื่องมือผลิตชิปชั้นสูงด้วย นะครับผู้เชี่ยวชาญในจีนหลายคนออกมาแสดงความคิดเห็นนะครับว่ามาตรการของเนเธอร์แลนด์ ที่ขัดต่อกลไกตลาดจะยิ่งบั่นทอนอุตสาหกรรมห่วงโซ่อุปทานเซมิคอนดักเตอร์โลกนะครับและแรงกดดันที่สหรัฐอเมริกากระทำต่อชาติพันธมิตรเพื่อบีบให้ร่วมวงกีดกันเทคโนโลยีของจีนจะเจอไฟย้อนศร ในที่สุด จากเหตุการณ์ความรุนแรงระหว่างยูเครนกับทางฝั่งรัสเซีย ตอนนี้กำลังบานปลายนะครับเครื่องบิน F-16 ที่สหรัฐนะครับบอกว่าต้องการที่จะให้ใช้ในการป้องกันตนเองไม่ทำการโจมตีรัสเซียตอนนี้อาวุธยุทโธปกรณ์ต่างๆที่ฝั่งองค์การสนธิสัญญาแอตแลนติกเหนือและนาโต้ นะครับได้มอบให้กับยูเครน นะครับได้เข้าทำการโจมตีรัสเซียแล้วก็เข้าทำการยึดครองแคว้นคูสนะฮะเป็นพื้นที่กว่า 1,100 ไร่ นะครับตอนนี้รัสเซียก็ทำการโจมตีคืนนะครับประเด็นปลดผู้บัญชาการทหารอากาศ ของยูเครนเกิดจากเซเลนสกี้ไม่พอใจฮะที่ปรากฏว่าเครื่องบิน F-16 ซึ่งเพิ่งได้มาจาก สหรัฐอเมริกาหมาดๆฮะจากการปลดประจำการนะปรากฏว่าเกิดอุบัติเหตุตกก็โยนความผิด ไปให้ผู้บัญชาการทหารอากาศต้องรับผิดชอบด้วยการเปลี่ยนตัวและพ้นจากตำแหน่งไป อีกประเด็นที่เป็นประเด็นร้อนๆฮะแล้วก็น่าจะเกี่ยวข้องและเกี่ยวพันกับประเทศไทยญี่ปุ่นก็มีการสนับสนุนนะครับให้มีลูกฮะจ่ายเงิน 20,000 บาทกระตุ้นให้เด็กเกิดใหม่ในประเทศ รัฐบาลญี่ปุ่นฮะปรากฏว่ามีการเพิ่มเงินสนับสนุนการคลอด เลี้ยงบุตรอีก 80,000 เยนนะครับหรือราว 20,000 บาท นะตั้งแต่ปี 2023 เป็นต้นมารวมเป็นเงินทั้งสิ้น 500,000 เยนนะครับหรือ 1.26 แสนบาท เพื่อกระตุ้นเด็กเกิดใหม่รัฐบาลมีการแจกเงินนะฮะเพราะว่ากระทรวงสาธารณสุขแรงงานสวัสดิการ ของญี่ปุ่นเตรียมยื่นเรื่องเพิ่มเงินสนับสนุนเด็กเกิดใหม่อีกนะครับแล้วก็การเลี้ยงดูอีก 800,000 เยน นะครับประเทศญี่ปุ่นมีการสนับสนุนเด็กเกิดใหม่ตั้งแต่ปี 2009 เป็นต้นมาเพื่อกระตุ้นการเกิดใหม่ของคนภายในประเทศโดยผู้ปกครอง นะครับจะได้เงินราว 4.2 แสน นะครับซึ่งจะเพิ่มขึ้นอีก 80,000 เยนทำให้จำนวนดังกล่าวเป็น 500,000 เยนเลยทีเดียวนะครับหรือราว 1.26 แสนบาท นะครับอย่างไรก็ตามจำนวนดังกล่าวจะกระตุ้นการเปิดใหม่ของประชากรประเมินว่าไม่ได้น่าจะมากนักเนื่องจากมูลค่าค่อนข้างจะน้อย และสร้างแรงจูงใจไม่เพียงพอสำหรับค่าคลอดนะครับที่ญี่ปุ่นก็ประมาณ 4.73 แสนเยนหรือประมาณ 500,000 บาท นะครับที่ได้แบบไม่เหลือไว้เลี้ยงบุตรปัจจุบันญี่ปุ่นอยู่ในสังคมผู้สูงอายุอย่างเต็มรูปแบบนอกจากนี้ยังประสบปัญหาเรื่องการฆ่าตัวตาย ในกลุ่มวัยรุ่นนะครับทำให้ประเทศเกิดสภาวะขาดแคลนอย่างหนักประเทศต้อง ออกมาตรการต่างๆเพื่อกระตุ้นให้เด็กมีการเกิดใหม่นอกจากนี้ล่าสุด ก็มีการให้เงิน สำหรับวัยรุ่น ที่ไม่อยู่ในเมืองหลวง นะครับไปอยู่ในต่างจังหวัด แล้วก็มีลูกนะญี่ปุ่นเขาก็จะมีการเพิ่มเงินมากขึ้น นะครับให้กับการกระตุ้นรอบนี้ประเทศไทยก็กำลังอยู่ในสถานการณ์เดียวกันฮะ จำนวนคนแก่มีมากขึ้นจำนวนคนหนุ่มมีน้อยลง นะครับคนแก่ที่ เพิ่มขึ้นก็ปรากฏว่ากลับกลาย เป็นส่วนหนึ่งที่กลายเป็นภาระนะครับไม่สามารถทำงานได้แล้วนะครับในส่วนหนึ่งยังคงทำงานได้ต่อไป นะครับหลายๆวิชาชีพต้องนะครับขยาย การเกษียณอายุราชการนะเพื่อให้คนแก่ได้ทำงานต่อไปนะครับในญี่ปุ่นก็มีการเอาคนงานคนแก่กลับมาทำงานมากขึ้นในประเทศไทยจนถึงขณะนี้นะครับปริมาณคนแก่มีมากขึ้น แต่จนถึงขณะนี้รัฐบาลยังไม่มีนโยบายใดๆที่จะแก้ปัญหาเรื่องของประชากรที่กำลังน้อยลงเลยซึ่งเป็นเรื่องใหญ่และเรื่องสำคัญ ในการพัฒนาประเทศในอนาคตด้วยนี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศเข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเราขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ
ราชาทรงพระเจริญ เราสรรเสริญเพราะพระ องค์ยิ่งใหญ่ ฝ่าบาทสถิตในหัวใจ ฝ่าบาทสถิตในหัวใจปวงราชชาวไทยภักดีราชันปวงราชชาวไทยภักดีราชัน
ฟ้าคอยห่วงใยแผ่นดินถิ่นฐาน ฟ้ามาประทานฝนโปรยชุ่มช่ำฟ้าผ่าหวานดำพืชผลได้กิน ฟ้าเดินติดดินรักมวลหมู่ชน ฟ้ามีเมตตาห่วงปวงประชา ฟ้าคอยห่วงหาอาทรผู้คน ฟ้าพาผจญผ่านพ้นโพยภัย ฟ้าปันแบ่งไปนำใจเลิศล้น แผ่นดินนี้รัชกาลที่10ให้สัญญาพ่อภูมิพลไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชันไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชัน ฟ้าทรงปกครองแผ่นดินไทยไว้ ฟ้าฟันฝ่าภัยไม่เคยไว้วัน ฟ้าทรงผูกพันไพร่ฟ้าชาวไทย ฟ้าทรงสุขใจถ้าไทยร่มเย็น แผ่นดินนี้รัชกาลที่10ให้สัญญาพ่อภูมิพลไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชันไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชัน ฟ้าทรงปกครองแผ่นดินไทยไว้ ฟ้าฟันฝ่าภัยไม่เคยไว้วัน ฟ้าทรงผูกพันไพร่ฟ้าชาวไทย ฟ้าทรงสุขใจถ้าไทยร่มเย็น
ราชาทรงพระเจริญเราสรรเสริญเพราะพระองค์ยิ่งใหญ่ ฝ่าบาทสถิตในหัวใจ ฝ่าบาทสถิตในหัวใจปวงราชชาวไทยภักดีราชันปวงราชชาวไทย ภักดีราชัน